สวัสดีค่ะ พบกับโจค่ะ มิสเตอร์ IMP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
วันนี้เนาะเราก็สายซิ่งสายลุยกับสี่ประตูเตี้ยแต่งซิ่ง S Sporty มาอีกแล้วค่ะ
ยังรอกันอีกแล้วนะครับ4 ประตูเตี้ยตัวนี้ราคาอยู่ที่
ใช่แล้ว
685,000 บาทสำหรับสีขาว
85,000 บาท ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นโมเดลล่าสุดแล้วนะคะ เขาเรียกเป็นปีโมเดลของทางโรงงานเนาะเป็น
23
2023 นั่นเอง
นะครับ
ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างเนาะในเรื่องของตัวพวกกระจัง
นิดนึง พวก
เบ้ามือกระจกข้าง
แล้วก็กันชนอ๋อใช่ไม่ใช่กันชน <laughs> ครับ
ฝาท้าย เนาะ มือเปิดท้ายอะไรเงี้ยจะมาเป็นสีดำเงามาให้จากโรงงานเลย
แต่ ใช่แต่นอกนั้นก็จะเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ที่เหลือออปชั่นทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ราคารถก็แพงขึ้นเพียง 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ
นะครับแต่คันนี้เราได้การแต่งให้เรียบร้อยพอมีเจ้าของเรียบร้อยนะครั่บคันนี้โปรเป็นไงบ้างครับ
ใช ถูกต้อง อันนี้ก็คือเป็นโปรครอบครัวมิตซูก็คือลูกค้าเนี่ยมีรถมิตซูเป็นของตัวเองอยู่แล้ว1คันด้วยนะคะ
นะครับมีครอบครัวมีรถอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ก็เลยได้ส่วนลดพิเศษจริงๆก็ใช้เงินรับรถอยู่ที่
ก็เลย
15,000 บาทเท่านั้นค่ะ
15,000 บาทเท่านั้นเองนะครับฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว แต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็มีการเพิ่มลายล้อพิเศษนะคะ เป็นคอสมิกก็เลยมีเพิ่มเงินอีก 1,200 บาทอีกนิดนึงแค่นั้นเอง
ก็ เป็นเท่ากับ 16,000 กว่าๆเท่านั้นเองสบายๆนะครับ
ใช่ 16,200 บาท ผ่อนสบายๆ 9,900 นะคะ ตามโปรนะคะ
โอ้โห นะครับเพราะว่าจริงๆก็มีลายให้เลือกได้แต่ก็จะมีเพิ่มวงเงินกันนิดหน่อยแล้วแต่ลายแล้วแต่แบบนะครับตัวนี้
ใช่แล้วแต่แบบนั่นเองถูกต้องแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นของแต่งจัดเต็มเซ็ตใหญ่ในโปรอยู่แล้วนะคะเริ่มด้วยตัวเซ็ต
ฮะ นะ
ชุดแต่งรอบคัน S Sporty นั่นเองค่ะ
นะครับเป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็มก็คือมีทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นครอบกระจังหน้าสีดำแดง
ใช่ ครอบตัว C กันชนนะคะ
สเกิร์ตหน้า
สเกิร์ตรอบคันสเกิร์ตหน้า
นะครับนี่มีโลโก้สวยๆด้วยนะครับ
สเกิร์ตข้าง ใช่
ไปถึงสเกิร์ตด้านข้างนะครับแล้วไปถึงด้านหลังเนาะแล้วก็
ค่ะ ครอบกระจก ครอบเสาอากาศนะคะมี Kevlar เสากลาง
มี Kevlar เสากลาง มีสปอยเลอร์หลังนะครับมี roll bar เล็กนะครับนี่นะครับ
มี roll bar เตี้ย แล้วก็มีสเกิร์ตท้ายอีก 3 ชิ้น
โอ้โหนะครับมา
ค่ะแต่อันนี้ลูกค้าต้องการที่ไม่ติดสติกเกอร์เลยนะคะ
นะก็มาเป็น plain นะเป็นสี plain สีขาว
ใช่ ก็คือเอาสติกเกอร์ของ S Sporty ออกทั้งหมดนะคะ
นะครับแต่ก็ยังมี wrap นะมี wrap ตัวฝากระโปรงหน้านะครับเป็น Kevlar
ก็เลือกเป็น Kevlar ฝากระโปรงหน้าและฝากระโปรงท้ายนะคะ
นะครับ นะครับก็มาสวยๆเลยนะครับและแน่นอนนะครับล้ออย่างที่บอกนะ
ค่ะ พระเอกเลยหล่อๆ
นี่เป็นล้อคอสมิสนะครับ
ค่ะเป็นคอสมิสีดำนะคะแล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นดิสเบรกสีเหลืองค่ะ
โอ้โหอย่างเท่เฟี้ยวอ่ะอย่างเฟี้ยวนะครับพร้อมยางนะครับตัวนี้เราก็ให้มานะครับเป็นยางขนาด245นะครับหน้าหลังก็เป็น275นะครับแล้วก็
ใช่แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็โหลดหลัง2 นิ้วปกติเลย
โลหลัง2 นิ้วสไตล์มาตรฐานซิ่งๆของเรานะครับ
ใช่ สไตล์ซิ่งแล้วก็
ของแถม
ภายในเนาะภายในด้านในเนี่ยก็มีตัวจอนะคะเป็นจอ Android ให้ด้วยแทนเครื่องเสียงเดิมที่ไม่มีหน้าจอนะคะ
โอ้โห นะครับก็มีความบันเทิงให้ครบครันด้วยนะครับนอกนั้นก็ยังมีติดฟิล์มกันสาดข้างกระบะ
ใช่ค่ะ
liner นะครับ
ของแท้เลยนะคะแล้วก็ฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียน
โอ้โหครบ โอ้โห
นะคะราคานี้คือจริงๆตามโปรก็คือที่ 15,000 เนี้ยก็ไม่มีค่าอื่นแล้วเนาะก็มีแค่ว่าซื้อเพิ่มเรื่องล้อ
ใช่เมื่อกี้ลืมบอกไปตัวนี้จอของที่ให้นี่มีกล้องหน้าและกล้องหลัง
แล้ว ใช่
ติดให้ด้วยนะครับ
อ่ะกล้องหน้าคือหมายถึงเป็นกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะเพื่อแบบ สมัยนี้เนาะก็ต้องมีติดไว้นะคะก็สามารถดูไฟล์ในจอได้เลย
ใช่นะครับ
รวมถึงกล้องส่องหลังขนาดถอยจอดนะคะอันนี้ก็
ตัวนี้เข้าเกียร์หลัง
ใช่อันนี้ก็คือสะดวกสบายปลอดภัยในการจอดรถนะคะ
นะครับก็ครบถ้วนครบครันนะครับและแน่นอนนะครับ ใช้เงินแค่ 16,000 กว่าได้แต่งครบแบบนี้ต้องมีครอบครัวมิตซูนะถ้าไม่มีก็
ใช่ก็ 25,000ใช่แล้วนะคะแต่ว่าราคานี้ก็เป็นราคาพิเศษจริงๆแต่งเต็มนะคะผ่อนสบายๆแบบนี้เลยนะคะ
อาจจะเพิ่มนิดนึง นะครับ ใช่ แล้วเดี๋ยวคันนี้นะครับเราเตรียมเอาก็ไปส่งรถลูกค้ากันด้วยนะครับ
ใช่แล้วอันนี้น้องก็จะไปใช้งานอยู่ที่สมุทรสงครามค่ะ
ส่งหมุดสงครามแถวอัมพวานี่เองนะครับมา
ใช่แล้วอัมพวา
งั้นก็เดี๋ยวเราเอาน้อง
น้องหมี
ไปหาลูกค้านะพาน้องหมีไปด้วยนะครับงั้นไปเลยกันครับ
ใช่ ไปเซอร์ไพรส์ไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันกับลูกค้าแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณน้านะคะ
ครับ
ค่ะอันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ยตอนนี้ จังหวัดอะไร
สมุทรสงครามครับ
สมุทรสงครามนั่นเองนะคะแล้วก็พาน้องสวยๆคันนี้มาส่งให้ถึงที่เลยถูกใจไหมคะตัวรถ
ถูกใจครับ
อันนี้คือเราเลือกเองเลยเนาะว่าอยากแต่งแบบนี้ล้อแม็กแบบนี้อ๋อ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะแล้วพบเจอโจของ
ช่อง YouTube
เจอที่ YouTube ก็คือดูแบบพวกรีวิวรถมา
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แล้วได้คุยกับเซลล์ท่านอื่นบ้างไหมคะ
ถามว่ามีคุยครับ
มีคุยบ้างแล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะซื้อกับพี่โจอะคะ
มีคุย การติดต่อดีฟ่า ดีฟ่าจุดอื่นมาไอ้นี่ตลอดทักตลอดถามตลอดนู่นนี่นั่นตลอด
อืม แบบเหมือนแบบอ๋อก็คือแบบเหมือนทักแล้วตอบได้เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ คือ ตอบได้ตลอด
อ๋อแล้วโปรโมชั่นที่ได้น้องของเราเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าของมิตซูอยู่แล้วด้วยใช้รถมิตซูอยู่แล้วด้วยผมก็ถือว่าแบบคุ้มค่าได้สิทธิ์ส่วนลดเต็มที่
ใช่ครับ ครับ
อ๋อคุ้มสุดๆไปเลยนะคะแล้วก็ได้แต่งสวยตามสั่งเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ไฟแนนซ์ก็ไปดำเนินการทำไฟแนนซ์ให้ถึงที่ทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือไม่นานเนาะก็สะดวกค่ะแล้วก็รถก็ส่งถึงบ้านนี้ก็
ไม่นาน ใช่
ไม่ต้องไปวุ่นวายที่โชว์รูมด้วยนะคะสบายเลย
ใช่ สบายเลย
ได้ค่ะถ้ามีคนสนใจรถมิตซูยังไงฝากเชียร์กับพี่โจหน่อยค่ะว่าแบบไหนดียังอะไรไงนะคะ
ต้องที่นี่นะครับ มิตซูพี่โจอิมเพรสชั่น
อืมได้เลยค่ะ
เด็ดจริง
<laughs> ขอบพระคุณนะคะยังไงขับขี่ปลอดภัยนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะถ้าสนใจโปรดีๆนะคะรถแต่งสวยๆก็
ครับ ขอบคุณครับ
ติดตามโจได้นะคะที่โจค่ะมิตซู MP แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ก๊อฟมิตซูซุปเปอร์โปรนะคะเดี๋ยววันนี้โจกับลูกค้าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ